ทุกอย่างในยุคปัจจุบันนี้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น วิกฤตเกิดขึ้นได้เสมอ ความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกวันเนี่ยเริ่มจะบ่อยขึ้น แรงขึ้น และน่าหวาดหวั่นมากขึ้น ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้เราพัฒนาตัวเองไปสู่การพึ่งพาเทคโนโลยี พึ่งพาระบบเงินเป็นหลัก จนหลายๆคนละทิ้งทักษะพื้นฐานของชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย ทำให้เราไม่หลงเหลือทักษะที่จะดูแลตัวเองได้เลย เราเน้นที่การใช้เงินแก้ปัญหา ใช้เงินทำงานทั้งหมด เป็นอะไรขึ้นมาก็จ้างจ่ายใช้เงินเพื่อให้ผู้ที่เชี่ยวชาญมาทำให้เรา ถ้าหากว่าวันหนึ่ง เกิดวิกฤตขึ้นมา เกิดอะไรที่เราไม่คาดคิดขึ้นมา เราพึ่งระบบที่มีอยู่ไม่ได้ เราจะทำยังไง การมีทักษะที่จะช่วยเหลือพึ่งพาตัวเองได้ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ ทักษะพื้นฐานที่คนสมัยก่อน ใช้ในการพึ่งตนเอง ใช้ในชีวิตปกติทั้งหมด ในยามที่เขาไม่มีเทคโนโลยี ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีระบบเงิน เขามีทักษะในการใช้เครื่องมือไม่กี่อย่าง มันทำให้เขาสามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้อย่างง่าย การเรียนรู้ที่จะพัฒนาทักษะของตัวเอง ให้พึ่งตนเองได้ ให้ใช้เครื่องมือง่ายๆได้ เป็นสิ่งที่ไม่ต้องใช้เวลานาน ไม่ต้องเรียนเยอะ แต่มันมีความจำเป็นและมีความสำคัญต่อในชีวิตเราเป็นอย่างยิ่ง ทักษะที่สำคัญที่ผมคิดว่าจำเป็นอย่างมากคือการใช้มีดพร้า มีดพร้าเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่คนทุกคนในสมัยก่อนจะต้องมี ครอบครัวทุกครอบครัวจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งอัน เพราะว่าการมีมีดพร้าแบบเนี้ยมันสามารถตัดไม้ใหญ่ก็ได้ ไม้เล็กก็ได้ สามารถทำเครื่องมือต่างๆได้ทั้งหมดเลย เอาจักรตอกตัดไม้ไผ่ทำบ้านด้วยไม้ใหญ่ก็ได้ ทำ จักสาน อะไรต่างๆทำตะกร้าทำของใช้ไม้สอยทุกอย่างได้หมดเลย นี่คือ สิ่งที่สำคัญมาก แม้แต่การทำอาหารเราก็ใช้มีดเนี้ยในการตัดเนื้อตัด นั่นตัดนี่ตัดผักต่างๆผ่าฟืนได้ทุกอย่าง อันเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญมาก แต่คนรุ่นใหม่ใช้มีดพร้าไม่ค่อยเป็นแล้วเพราะว่าทุกอย่างเราซื้อทั้งหมดเลยเราจ่ายเงินทั้งหมด ฉะนั้น การกลับมาคิดถึงการสร้างทักษะที่จำเป็น ที่จะใช้ในชีวิตจริงจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น สำหรับผมแล้วการมีมีดมีพร้ามีจอบมีเสียมมีค้อนมีเลื่อย ที่ไม่ได้ใช้ ไฟฟ้า สิ่งเหล่านี้ คือพื้นฐานของเครื่องมือที่จำเป็นมากที่จะทำให้เรา เอาชีวิตรอดได้ในยามวิกฤตต่างๆและก็ทำให้เรา สามารถ ใช้ในยามปกติได้ด้วยมันจะลดปัญหาต่างๆในชีวิตของเรามากทีเดียวการสร้างทักษะในการใช้ของที่จำเป็น เป็นสิ่งที่จะต้องเรียนรู้ฝึกฝน เพราะมันจำเป็นจริงๆแม้ว่าในยามปกติเราก็ใช้มันได้ในยามวิกฤตมันก็ทำให้เรารอดชีวิตได้มันน่าทึ่งมากทำไมเราจะไม่เรียน